สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านครับ มี FC แนะนำมาครับผมว่ารีวิวตุ่มให้เบิ่งชัดๆแน่ว่าซั่นว่า นี่ก็เลยมาจัดให้จักคลิปครับผม
ขอบคุณครับ
แบบชัดไกลๆเลยครับแบบบ่เปลี่ยนขี้ตมครับผม ทุกเทื่อมีแต่คลิป ไปใส่มันเปื้อนขี้ตมเนาะครับเนาะ มาอัปเดตให้เบิ่งครับ อันนี้งาก็ยังบ่ทันเสร็จเด้อครับนี่ แค่หุบไว้แต่ว่าบ่ทันไปผ่านี่ครับ เอาให้เบิ่งไกลๆครับผม งาที่เฮ็ดแล้วประมาณนี้เนาะ เบิ่งดูครับความละเอียด กล้องก็บ่ซูมเอา รอยเย็บครับผม เอากล้องไหมเป็นสั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมครับ เออ เอาเบิ่งดูครับผม รอยเย็บ ละเอียดยิบ เอาเนาะครับเนาะ สูงก็ ความงาก็ สี่สิบหกเซนนะครับเด้อ ความกว้างนี่สิบหกเซนครับ กว้างทั้งสี่ด้านนะครับซ้ำกันหมด งาก็อยู่ประมาณนี้ครับกับใส่ ห่างกันเส้นหนึ่งครับผม ใส่ก็ หลวมๆสิเนาะพี่น้องเนาะ ผมเช็ด ให้มันหลวมมาฮอด มาฮอดแค่นี้ครับแล้วก็ขึ้นขึ้นมานี่น้อยหนึงมันจะคับครับผม เนาะผมสรุปเข้าไปตาหนึ่งครับนี่ ชัดบ่ครับ ตรงนี้มันจะมันจะบ่ใกล้กันเนาะ ผมสรุปมานี่มันใกล้กันตาหนึ่งครับเวลาเราใส่มันก็ ใส่ลงไปมันหลวมหน่อยพี่น้อง ฮอดนี่มันจะคับครับ ครับ ใส่ทางใน รอยเย็บครับผม ชัดเนาะครับเนาะ รอยตัวนี่กลมริบเลยครับพี่น้อง เนาะ ทอ ทอใส่ทอหนาเลยครับว่ามันทอบางทอหนาสามมิลครับ พิเศษครับผม อันนี้ก็ทอหนากันครับ บีบบ่บุ่มหรอกพี่น้อง สิบางแต่ทอนี่แหละครับทอเฮ็ดงานเนี่ยใส่รุ่นบางครับว่าให้มันอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่อนบ่บัดนี้ นะครับ ถือว่าอ่อนเนาะ สนใจก็ ทักเข้ามาได้ครับ ลูกค้าทั้งอุดรก็สิส่งให้มื้อนี้นะครับเด้อ เมื่อวานไปรษณีย์ปิดครับผม เอาครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ ฝากไว้ตรงนี้แหละครับ ให้เบิ่งชัดๆเนาะครับเนาะ ไม่หยิบ ละเอียดยิบแล้วพี่น้อง นี่ข้างล่างครับผม ไม่หมองได้หยิบงามบันนี้หรอกครับ ไปเบิ่งรถหลังละร้อยกว่าบาท น้ำทองตลาดครับ เอา สนใจก็ ติดต่อมากับเบอร์ศูนย์ แปดสองแปดหกเจ็ด เจ็ดห้าศูนย์สี่ครับผม หรือว่าจะติดต่อมาทาง Facebook ผมก็ได้ครับ Facebook อีสานเขียวมักเบ็ดนี่นะครับพี่น้อง Facebook ก็ ชื่อเดียวกันครับ YouTube แหละครับ เมื่อก่อนพุ่นก็ส่งไป ขอนแก่นครับผมอำเภอไผ่ยืนครับหกหลัง มื้อนี้ก็จะไป อุดร อีกสี่หลังครับผม เอาคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับผม คลิปวิธีเฮ็ดก็ ไปย้อนเบิ่งได้นะครับเด้อ ไปเบิ่งใน playlist ผมครับ playlist ดักปลาไหลแหละครับผมเอาไว้ในหั่น ที่เฮ็ดงาเฮ็ด ตุ่มเฮ็ดใส่มันนี่ เฮ็ดให้เบิ่งเบิดแล้วครับผม ไปครับคลิปนี้สั้นๆครับผม สวัสดีครับ